มาเองนะครับ ส้มตำขี้เมา อ่ะตำมาพริกแล้ว ครับ
อ่า
ลงมือเองเลย
ลงมือเองเนี่ย เขาขายใครขายตำหงอ๋อ ใช่ยังอีกวะ
ส้มตำสูตรขี้เมา
สูตรขี้เมา
เชฟหนึ่งจากร้อยเอ็ดมาเองครับ
อืม
โอ้แต่แสบอยู่นี่
อ่าของแท้เนาะ
ลงเรือมาใหม่ๆอยากกินส้มตำปะนะว่า
อ่า น้ำใส่ความ เราก็ใส่เปียกต้องใส่น้ำกันเลย อันนี้คือผมแต่ว่า
ไต่ไต่กงเรือเห็นบ่สมัยตะเกีย
อ่า
ใส่มะเขือเทศลงไปแล้วใส่ชูรสลงไป
ที่รถจะเครื่องซ่อน
ใส่หลายแซ่บหลายใส่ไปเลยครับตามสูตรเลย
อ่าตามสูตร รถเครื่องซ่อน น้ำไม่ยังน้ำมะขามหรอ
น้ำมะขาม
ว่าใส่ว่าน้ำมะขามสิวะคือผสมแห้งสิวะ
สูตรไปสูตรมันครับ
ไปสูตรมัน น้ำปลาเดียวอีก
คนจักหน่อยให้มัน เครื่องมันขึ้นมา
อ่า
นี่น้ำปลาร้าสูตรบรบือครับ แต่คนตำมาจากร้อยเอ็ด
มาตรฐานครับ
มาตรฐานอยู่แล้ว
พอแล้วครับอย่าไปใส่หลายอย่างมันหก
เออ
อ่า
สูตรร้อยเอ็ดบ่ใส่น้ำตาลมั้
หัว
โอ้บ่ต้องเลย
ตาลไม่ต้องมั่ง เรื่องมันแห้งหลายมันต้ม
เปลี่ยนอาชีพแล้ว สิมาขายส้มตำปะนะว่า ตำเสียบๆไปซิมมาเด้อ ฟังเสียงพี่น้องนี่
อ่า
ของแก่ของแก่ เอาซิมเบิ่งดูแซ่บบ่
เอากิน
ซิมเลยคนตำมันน่ะ
บ่ต้องเสียมกินได้เลย
เออเอานี่จานใส่จานเลย ระดับนี้แล้วบ่ต้องซิมแซ่บคือเก่า
เฮ้ยมันสูตรแล้วเนาะ
เชฟหนึ่งจากร้อยเอ็ด มาเองครับ
จานสองอัน
เออลาบอุบลใส่บักนาว โอ้แต่แซ่บครับพี่น้อง
อืม
ตักเลยครับตักเลยเอา
หูเลยว่าสม
นี่ครับพี่น้องโอ้สีสันน่าทาน
นี่ครับตำรอยเอ็ดครับ
ตำร้อยเอ็ด
ไปติดตามกันกับตำสารคามนี่ครับ
เครื่องปรุงจากสารคาม คนร้อยเอ็ดมาตำเอง
นี่
เอาแซ่บๆครับผม
แซ่บครับแซ่บ
เดี๋ยวเลย